Good morning, student, and happy new year นะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่เด็กๆทุกคนด้วยนะคะ Today we will review the lesson นะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนกันนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยนักเรียนเขียนคำว่าทบทวนบทเรียนก่อนนะคะ Next. Number one, zebra or horse. What does mean zebra? Zebra แปลว่าม้าลายนะคะ Horse ก็คืออะไรคะ ม้านะคะ จะเป็นการวิเคราะห์ความสัมพันธ์นะคะ ปีนี้ข้อสอบเราจะไม่มีรูปภาพให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆต้องคิดและก็รู้จักเรียนรู้คำศัพท์ไปด้วยกันเลยนะคะ A นะคะเขาบอกว่า bird spoon นะคะ bird แปลว่าอะไรคะ นกนะคะ spoon แปลว่าช้อนนะคะ ข้อ B elephant elephant what does it mean elephant แปลว่าอะไรคะ ช้างนะคะ gray แปลว่าสีเทานะคะ ข้อ C cow what tiger what does it mean cow cow แปลว่าอะไรคะ วัวนะคะ tiger แปลว่าอะไร เสือนะคะ อ่ะ อันไหนคะ ข้อไหนคะ ที่มันเหมือน zebra or horse ข้อไหนคะ ข้อ C นะคะ cow or tiger นะคะ ต่อไปข้อ B family family นะคะ ก็คือครอบครัวนะคะ อันนี้เหมือนกัน วิเคราะห์ความสัมพันธ์นะคะ ข้อ A son what does mean son son ลูกชาย daughter ลูกสาวนะคะ ข้อ B teacher คุณครูนะคะ student แปลว่านักเรียนนะคะ ข้อ C doctor nurse doctor แปลว่าคุณหมอนะคะ nurse ตัว nurse แปลว่าพยาบาลนะคะ อันนี้ตอบอะไรคะ family ก็คือ son or daughter นะคะ ก็คือลูกชายกับลูกสาวนะคะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ number 3 นะคะ classroom student เป็นวิเคราะห์ความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ classroom student ก็คือ ห้องเรียนกับนักเรียนใช่ไหมคะ อะไรที่จะมาคู่กัน คล้ายๆกับ classroom กับ student นะคะ A hospital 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 แปลว่าอะไรคะ What does mean hospital โรงพยาบาลนะคะ doctor คุณหมอ ข้อ B zoo สวนสัตว์ student Student แปลว่าอะไรคะ นักเรียนคล้องจองกันไหมคะ นักเรียนคิดตามคุณครูนุ่นด้วยนะคะ C house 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 แปลว่าอะไรคะ บ้านนะคะ lion lion แปลว่าอะไรคะ สิงโตนะคะ ต่อไป number four อ๋ออันนี้ตอบข้อ A นะคะ hospital กับ doctor เพราะว่ามันอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ มีโรงพยาบาลก็ต้องมีคุณหมอนะคะ Number four, he works at the police station. He works at the police station นะคะ เขาทำงานที่อะไรคะ police station ก็คือสถานีตำรวจนะคะ He is a postman. เขาเป็นบุรุษไปรษณีย์ไหมคะข้อ B he is a fisherman. เขาเป็นชาวประมงไหมคะข้อ C he is a policeman. อันนี้ง่ายนิดเดียวเลย ต่อไปเลยคะ He is a policeman นะคะ Number five, it is red and green นะคะ It is red and green นะคะ มันมีสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะข้อ It is a mango. It is a mango. มันคือมะม่วง ข้อ B it is a coconut. It is a coconut. มันคืออะไรคะ What does this mean, coconut? มะพร้าวนะคะ ข้อ C it is a watermelon. It is a watermelon. ตอบอะไรคะ ข้อ C นะคะ เพราะว่ามันมีสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ Watermelon แปลว่าแตงโมนะคะ Next, number six, it is purple and white. It is purple and white. A, it is a mango. มันคือมะม่วง ข้อ B it is a pomelo. It is a pomelo ก็คือมันคือส้มโอไหมคะ ข้อ C it is a mangosteen. It is a mangosteen. ตอบเลยคะ อะไรที่มีสีม่วงแล้วก็สีขาวคะ ก็คือข้อ C นะคะ It is a mangosteen นะคะ ต่อไป number seven, it is brown and white. It is brown and white. Brown, what does mean brown? Brown สีอะไรคะ สีน้ำตาล and white white สีอะไรลูก สีขาวนะคะ Okay, it is a I'm sorry, it is an orange. It is an orange.
มันคือส้มไหมคะข้อ B it is a durian. It is a durian. ข้อ C it is a coconut. It is a coconut. อะไรที่มีสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวคะข้อ A ไม่ใช่แน่นอนใช่ไหมคะ เพราะว่ามันแปลว่าส้มมันก็ต้องเป็นสีส้มใช่ไหมคะ Durian durian มีสีอะไรบ้างคะ สีเขียวแล้วก็สีครีมไหมคะ หรือว่าสีเหลืองใช่ไหมคะ ตอบข้อ C นะคะ It is a coconut. ต่อไป number 8 Today is Sunday. Tomorrow is จุดจุดจุดเห็นไหมคะ สมมติว่าเขาบอก today, what does it mean today? Today แปลว่าวันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าวันนี้เป็นวัน Sunday Sunday แปลว่าวันอาทิตย์นะคะ ถ้าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ tomorrow is a Wednesday. Wednesday แปลว่าวันอะไรคะ วันพุธ B Friday. Friday แปลว่าวันศุกร์ C Monday อันนี้ตอบอะไรคะ Today is Sunday. Tomorrow is Monday นะคะ Next, number 9 นะคะ The last day of the week is The last day of the week is A Sunday, B Friday, C Saturday. The first day of the week is Sunday. The last day of the week is Saturday นะคะ ต่อไป number 10 นะคะ I go to school on A Sunday, B Monday, C Saturday. อันนี้ตอบอะไรคะ เราไปโรงเรียนวันไหนคะ I go to school on Monday นะคะ โอเค วันนี้ก็คุณนุ่นก็ติวแค่ 10 ข้อนะคะ เด็กๆ อย่าลืมเขียนลงไปในสมุด และก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนตามที่คุณครูนุ่นพาทำด้วยนะคะ See you next class. Goodbye.